ดูนะฮะแข็งแล้ว ป๊อกป๊อกป๊อกมาดูกันบึ๊บ เรารอให้มันซึมเข้าไปในดินก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยล้วนแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ร่วนป่ะ
ไม่ล้วน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเลยนะ
เทสในนั้นเลยก็ได้ไม่ต้องทุบอ่ะเออน่ะร่วนหมดแล้ว
เอาเลยเอาเลย ละลายเลยอะ
ได้แล้วอย่างเงี้ย
นี่นะ
เรียบร้อย
ขออีกทีนี่นะปึ๊กไม่เกิน10 วินั่นแหละ
โอ้ย
เรียบร้อยเห็นปะหมดแล้วดินไปหมดแล้ว งั้นก็น้ำแล้ว
เนี่ยพี่เห็นว่าข้างใต้มันอะดินร่วนเต็มเลยอันนี้ไม่มีดินเลย
เดี๋ยวเราลองเอาน้ำ เออผมดู
เฮ้ยปลูกอะไรก็ได้ครับ สั่งเลยตัวนี้คือ Dindee นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของดินแน่นแข็งให้กลับมาร่วนซุยนะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่จากอเมริกาเลยนะครับ Dindee 1 ขวดฉีดพ่นหรือบำรุงดินได้ถึง12 ไร่เลยนะครับตกเฉลี่ยแล้วราคาไร่ละ57 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ Dindee จากปกติ990 บาทเราขายเพียง690 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถทัก inbox นะครับหรือว่าพิมพ์ชื่อที่อยู่มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ